ส่งให้แก่ตัวเราด้วยและก็ทุกท่านด้วยเปิดพร้อมกัน
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อธิษฐานจิต เอาละพอสมควรกล่าวคำว่าสาธุสามครั้งพร้อมกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ เอาละเชิญนั่งได้ เทียนก็ดับ
สุดท้ายจบลงด้วยการแสดงความรู้สึกอย่างนึกไม่ถึงเลย
พระอาจารย์หลวงพ่อ เปรียบเสมือนเทียนเล่มใหญ่ ที่พร้อมที่จะจุดให้กับเทียนเล่มเล็กๆอย่างพวกเรา ให้สว่างไสวไปทั่วแผ่นดิน และสว่างไปทั่วโลกใบนี้ ข้าพเจ้าเองก็พยายามที่จะเป็นเทียนเล่มน้อยๆที่จะไปจุดต่อ ให้มีแสงสว่างให้มากกว่านี้ ด้วยการ ชักชวนผู้อื่นทำสมาธิ จากการเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการทำวิธีศาสตร์สมาธิในการมาธุดงค์ที่ดอยอินทนนท์ในครั้งนี้ ขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากที่ได้มาเรียนแล้วเนี่ยผมก็ยังมีความรู้สึกว่า เมื่อได้มาพบสิ่งที่ดีๆแล้วก็อยากจะนำสิ่งดีๆเนี่ย ไปให้ชาวโคราช ได้รับรู้รับทราบบ้างคือหลวงพ่อเราเนี่ยต้องการให้ พวกเราทุกคนเนี่ยจิตใจเมตตา ความสามัคคีแล้วก็รู้จักอภัยให้กันและกันนะครับแล้วก็ให้ไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำและทำในสิ่งที่ควรทำครับขอบพระคุณมากครับขอจบแค่นี้นะครับ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณพิชัย
แต่มาวันนี้มีความสุข ส่งน้ำแล้วก็มานั่งตรงนี้ มามองญาติโยมแล้วก็แบบว่า มีความสุขแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อาตมาเอง เนี่ยเดินมาก็ได้พูดกับญาติโยมบางท่านว่า ฝนที่ตกแบบ อาตมาเรียกว่าปิดๆนะฮะบ้านอาตมา ฝนที่ตกแบบปิดๆเนี่ย เป็นเทวดาชั้นสูง นะ เทวดาชั้นสูงโยม ถ้าหากว่าฝนตกแบบสู้เลยเนี่ยเป็นเทวดาชั้นต่ำๆที่เทวดาเข้ามาโปรยปลายเนี่ย พระอนุโมทนาแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่พระครูปลัด ท่านได้ทำหน้าที่ดีมาก และอาตมาภาพเองเนี่ย ไม่อยากจะออกมาพูดเลย เพราะว่าอาจารย์ชาญชัยอะไรปะรุ่น26ดีรุ่น26ดีอาตมารุ่น25แม่ โอ้ รุ่น25ไม่ได้ชมอย่างนี้เลยอะไรก็26ไปหมดนะ โอ้สาธุ
ขอบพระคุณครับที่พระคุณเจ้ามาระบายความอัดอั้นตันใจ
26 ทุกท่าน
เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็คณะพี่เลี้ยงทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ได้ยินท่าน อาจารย์ชันชัยชมแต่รุ่น 26 แต่อยากจะบอกอาจารย์ชันชัยบอกว่าที่รุ่น 26 ดีอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะมีรุ่นที่ 25 เป็นพี่เลี้ยงนะคะ คุณหน่อยคะมาเป็นต้นเสียงร้องเพลงอะไรคะ ประทีป สองทางเอาประทีปสองทางก่อนนะแล้วเดี๋ยวพวกเราช่วยกันร้องหน่อยนะคะ
ก่อนจะร้องนี่บอกหน่อยได้ไหมใครแต่งผมสงสัยยังถามแต่เมื่อคืนแล้ว ไม่มีใครบอก
ไม่มีใครบอกเหมือนกันล่ะค่ะ
ก็เป็นความลับต่อไปนี้ ขอเสียงปรบมือหน่อย
ยืนกันนั่งกันเท่ากันนั่นแหละ ลูกศิษย์ได้ดีเพราะมีครูผู้ชี้ทาง โลกให้มืดมน คนให้มืดมัว เส้นทางได้ไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดิน ดังพระอาทิตย์คอยส่องทางครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลาไป ดังประทีปที่ส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ
สงสัยแล้วครับสงสัยครับใครแต่งเนี่ยใครแต่ง
สาธุ พระครูค่ะพระครูประหลัดใช่ไหมคะ
ประหลัดนะฮะมีหลายองค์ประหลัดไหนครับ ประหลัดไหนครับบอกหน่อยจะได้หายสงสัยเฉลยเนี่ยนักศึกษาอยากรู้จริง
พระครูประหลัดสุพลค่ะ
โอ้ องค์เดียวกันไหมครับองค์นี้องค์เดียวกันไหมครับ
องค์ที่หล่อๆนั่นแหละค่ะ
โอ้ อาจารย์มุดดินแล้วครับ ขอบพระคุณครับนี่แหละครับเขาบอกว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น แต่เวลาเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆนะ ดูพลังเสียงสิครับ สุดยอด
ศูนย์นำชัยจังหวัดภูเก็ตนะคะ คุณชุลีพรกู้ปิ่นไพฑูรย์และทีมนะคะ
ตอนที่ดิฉันได้มาเรียนที่สถาบันพลังจิตตานุภาพนี้ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะเพราะดิฉันมาที่เนี่ยดิฉันได้ยินแต่ธรรมะจัดสรรธรรมะจัดสรร แต่ของดิฉันนี่คะสามีจัดสรรนะคะ เพราะสามีเป็นคนจัดการให้มาเรียน แล้วก็เพื่อนฝูงก็ชักชวนให้มาเรียนตอนแรกเราก็กะว่าเอ๊ะเราเป็นคนที่มีครอบครัวค่ะเราเรียนช่วงระหว่าง6 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งจริงๆแล้วช่วง6 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของครอบครัว เรียนได้สักประมาณ2 เดือนนะคะก็ จะถามว่าท้อไหมไม่ท้อแต่ด้วยระบบพี่เลี้ยงที่ดีอะค่ะและอาจารย์วิทยาศาสตร์ที่เป็นกันเองแล้วก็ความมีไมตรีจิตของกัลยาณมิตรที่ร่วมรุ่นที่เรียนอยู่เนี่ยนะคะ ก็ทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่มาเรียนแล้วก็พกพาความสุขทุกครั้งกลับบ้านนะคะจากคนที่แบบ ดื้อกำลังสองแล้วก็ความดันทุรังกำลังสามเนี่ยค่ะ แบบอารมณ์เราดีขึ้นนะคะเพราะว่าสมาธิช่วยให้ ทางด้านอารมณ์และจิตใจดีมากๆอันนี้เห็นผลชัดไม่ใช่เห็นผลคนเดียวนะคะเพราะว่า คนที่บ้านนะคะบอก คนที่บ้านบอกเพราะหลังจากเรียนไปได้สัก2 เดือนเนี่ย ทางสถาบันก็มีเพลงเนี่ยอรุณทอแสงเนี่ยค่ะให้นักศึกษาร้องใช่ไหมคะดิฉันก็ จะมีความสุขอะขึ้นรถก็ร้องเพลงเนี่ยค่ะฮัมเพลงตลอดกลับถึงบ้านก็เปิดประตูปั๊บก็ฮัมเพลงตลอด ทางบ้านก็สงสัยมาเรียนสมาธิอารมณ์ดี สงสัยไม่ได้มาเรียนมั้งแวะคาราโอเกะ แวะคาราโอเกะเพราะเราร้องไม่จบไม่ถึงตอนที่ช่วยงานหลวงพ่อไงคะก็บอกเอ๊ะสุเทพชลินทานินทนงศักดิ์นี่ใครกันแน่ แต่วันนี้มาธุดงค์นะคะเจอตัวจริงแล้วค่ะเจอตัวจริงเสียงจริงของอาจารย์วุฒิกรนะคะในวันนี้ประทับใจมากๆประทับใจหลายๆเรื่องที่คิดว่าขนาดทัวร์เศรษฐีก็จัดให้เราไม่ได้อะค่ะคุณสุภัตราเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีจิตอาสาสูงจะชอบพอเลิกงานปุ๊บเขาก็จะไปที่สถาบันนะคะชอบทำความสะอาดชอบทำโน่นทำนี่แล้วก็บางทีก็จัดอาหารให้กับนักศึกษาได้รับประทานกัน บางทีมีออเดอร์ก็ ทำให้อะค่ะใจดีมากพอก่อนที่จะมาธุดงค์เนี่ยค่ะคุณสุภัตราเขาก็ไปกวาดที่ห้องเรียนเนี่ยค่ะห้องที่จะเรียนก่อนที่จะเปิดทำการสอน แล้วเขาก็ ไปหยุดอยู่ตรงหน้าหลวงพ่อเนี่ยค่ะเขาก็บอกหลวงพ่อว่าเนี่ยหลวงพ่อหนูอยากจะไปธุดงค์อ่ะแต่หนูยังหาค่าเครื่องบินไม่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเหมือนกับหลวงพ่อทราบอะค่ะ หลวงพ่อทราบ คุณสุภัตราก็ไปเสี่ยงโชค ปรากฏว่าออกตรงๆหลวงพ่อไม่ได้ให้เฉพาะค่าเดินทางค่าตั๋วเครื่องบินนะคะหลวงพ่อเลยให้ค่าธุดงค์มาทีเดียวเลยค่ะตอนนี้คุณสุภัตราก็เลยยิ้มแบบ กะว่าจะทำงานเพื่อหลวงพ่อเต็มที่แล้วค่ะ
ท่านบอกเผื่อรอบหน้าไว้ครับ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
สมาธิเป็นของดี เมื่อท่านได้แล้ว ท่านอย่าเก็บไว้คนเดียว นำไปบอกเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่ท่านพอจะบอกได้ บอกว่านี่คือสมบัติที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะมี เพราะว่าสมบัตินี้ พระอาจารย์หลวงพ่อว่าเป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐ สามารถไปกับเราทุกภพทุกชาติได้ ชาตินี้ยังมีความสุขขนาดนี้ แล้วชาติต่อๆไปก็ย่อมมีความสุขมากยิ่งขึ้น ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดี ทีนี้ก็กราบลาพระรัตนตรัยตาม
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ